ครับ ในวิดีโอนี้เราจะมาเรียนรู้ถึงวิธีการลบ table ออกจาก Database กัน แน่นอนครับ เราสร้างขึ้นมาแล้ว แล้วเราจะลบกันยังไง ต้องมาดูกันครับ ก่อนอื่นให้เราทำการ connect กับ Database มาก่อนครับ ครับ ก็ใส่พารามิเตอร์ไป เมื่อ connect กับ Database แล้วเราก็ทำการเลือก Database ครับ MySQL select db ครับ ใส่ชื่อ Database ลงไป ในที่นี้จะเป็น school นะครับ หลังจากที่เลือก Database แล้ว เราก็จะทำการลบ table ครับ จะลบกันยังไงครับ ต้องมาดูสร้างสถานะเก็บมาไว้ก่อนนะครับ MySQL นะครับ query นะครับ ใช้ฟังก์ชัน MySQL query นะครับ ก็ใส่ SQL statement เข้าไปนะครับ ก็คือ drop table นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อ table เข้าไป นี่แหละครับวิธีการลบ table ออกจาก database drop table คราวนี้เราจะมาตรวจสอบความถูกต้องในการ drop ว่าเราลบ table สำเร็จหรือเปล่านะครับ ครับก็ให้แจ้งว่า drop complete นะครับ ถ้าหากว่าสำเร็จ แต่ถ้าไม่สำเร็จล่ะ ก็แจ้งว่า drop fail ครับ เราไปดูผลลัพธ์กันนะครับ ก่อนอื่นให้เราไปดูใน database ก่อนว่า ก่อนหน้านี้นะครับ school ล็อกอินเข้าไปใหม่ครับ database school ครับ ตอนนี้ก็ยังมี table ชื่อ student นะครับ ยังมีตัวตนอยู่ ตอนนี้เราจะมาทำการลบ table ชื่อ student ทิ้งไป เรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ กด refresh ทีหนึ่งครับ drop complete ครับ drop สำเร็จ เรามาดูกันนะครับว่า table จะหายไปหรือเปล่า คลิกที่ school ครับ ตอนนี้ school table เป็น0แล้วนะครับ บ่งบอกถึงว่า table ของเราถูกลบไปแล้วนะครับ คือ student เอง นี่แหละครับ เป็นวิธีการลบ table ทิ้ง หรือ drop table ทิ้ง โยนมันทิ้งไปนะครับ ผ่านฟังก์ชัน MySQL นะครับ ครับ ก็จบลงไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ